ครับพี่น้องบ่าวสิขาเนาะนี่ก็สดๆที่ศาลปู่ขาวครับพี่น้อง เนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อบวงสรวงใหญ่ครับพี่น้องเนาะ ของอาจารย์แมวครับพี่น้อง บวงสรวงใหญ่ปู่ขาวอาจารย์แมวครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาตามแนวทาง ครับพี่น้องของบ่าวสิงคานคือเก่าเนาะ เขาก็มาตามแนวทางในกันเนาะมื้อนี้ เลขเด็ดปู่ขาวครับพี่น้อง เขาก็มาตามด้วยกันว่างวดที่ผ่านมาเขาทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้องเนาะ เขาทั้งบนทั้งล่างเขาก็มาตามแนวทางในกันเด้อมื้อนี้ เอฟ ซี บ่าวซึ่งข้านก็ดี หรือพี่น้องบ่าวซึ่งข้านก็ดีเนาะ มาตามแนวทางในกันครับพี่น้องอยู่ที่ศาลปู่ขาวครับพี่น้องมื้อนี้เนาะ
ขึ้นไปหม้องนั้นค่อยซวยสองงวดแล้ว หม้องนี้สิบ่ขึ้น
บ่บ่บ่ได้บ่
ได้ยี่งวดละยี่สิบบาทได้แต่ทุน
โอ้โอ้ได้ทุนขึ้นก็ยังดีตัว ขอให้ทุนขึ้นก่อนเนาะต้องอยู่ทั้งพี่ <laughs> เออนี่ถ้าเบิ่งตั้งพี่ก็ได้ฮันเฮาบ่อ่านี่ เออบ่ต้องขึ้นไปเทิง กำลังเตรียมของครับพี่น้องเนาะ มาเซ่นไหว้ปู่ขาวเป็นมือบวงสรวงใหญ่มื้อนี้ วางหัวหนึงเขาบนลางครับพี่น้องเนาะ ของเลขเด็ดอาจารย์แมวเดี๋ยวมาตามแนวทางในกันเนาะมื้อนี้พี่น้องเฮา ว่าสิอาจารย์สิมีแนวทางเฮาให้เฮาแบบไหนเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ปล่อยแน่นอนครับพี่น้องเนาะเป็นมื้อนี้ปล่อยเลขเด็ดออกแน่นอน
ใหญ่โตใหญ่
แต่เฮาก็ต้อง เบิ่งให้จบได้พี่น้องบางเทื่อ ตัวเลขเนาะตัวเลขอาจสิ เขียนบ่ชัดเจนหรือแบบใดอาจสิเบิ่งบ่คักพี่น้องแต่ว่าถ่ายๆผมเองก็สิไปไล่คลิปให้ เอาไว้ถ่ายๆคือเก่าเนาะพี่น้องแต่ต้องเบิ่งให้จบได้คลิป ผมเห็นบางท่านเม่นว่าโอ้ บ่เห็นเพิ่นว่า บางเทื่อผมลงทุกคลิปแต่ว่าบอกว่าเม่นว่าบ่เห็นมันก็บ่แม่นเด้อพี่น้องเพราะว่าบางเทื่อความคิดของผมว่าท่านเบิ่งบ่จบเนาะ ท่านก็เลยบ่เห็นส่วนมากผมเองเสียไว้ท้ายๆครับพี่น้องเนาะ ตัวเลขบางเทื่อผมเองอาจสิบ่โชว์หลายปานใดเพราะว่ามันผิดกฎของ YouTube เนาะผิดกฎครับพี่น้องโชว์ตัวเลขหลายผมก็สิให้ผ่านแค่แป๊บนึง พอเบิ่งพอเข้าใจครับพี่น้องเนาะสิโชว์ตัวเลขบ่ได้โดน อันโชว์โดนก็ มันสิผิดกฎครับพี่น้องของ YouTube ครับพี่น้องเนาะ ให้เข้าใจตรงกันมื้อนี้ผมก็สิเก็บรายละเอียดต่างๆให้พี่น้องเบิ่งจนหมดละ แต่พยายามเบิ่งคลิปนั้นเบิ่งให้จบเด้อพี่น้อง เวลาเบิ่งคลิปเบิ่งให้จบครับ เดี๋ยวเบิ่งแล้วสิบ่เข้าใจแล้วก็สิมาเม่นโอ้บ่เห็นจังซั่นจังซี่เนาะพี่น้อง ตามผมสอบถามอาจารย์ว่า ตัวเลข อาจสิบ่ได้โซ่โดนเนาะพี่น้อง มันอาจผิดกฎเราว่าอาจารย์ว่าสันเนาะ ก็เลยหันโซ่ก็โซ่แป๊บเดียวจังซี่พี่น้องก็คือสิบ่เป็นหยังพี่น้องก็ต้องเบิ่งให้จบอย่างเดียวเบิ่งคลิปจึงสิเข้าใจ ตอนนี้ผมเองกำลังเก็บรายละเอียดคือว่ากำลังเตรียม ผลไม้ต่างๆเนาะเพื่อสิ ถวายปู่เนาะ พี่น้องเฮาก็อยู่บ้านก็จุดธูปเก้าดอก บอกปู่ขาวเฮาก็สามารถได้โชว์คือกันครับพี่น้องเนาะ อาจารย์ว่าสั่น ผมเองก็เลยบอกข่าวให้พี่น้องรับทราบ จุดธูปเก้าดอกเป็นธูปหอมเด้อพี่น้องธูปหอมจุดเก้าดอกก็อธิษฐานถึงปู่ขาวเนาะ เฮาก็จะได้มีโชคมีชัยครับ พี่น้องบางเทื่อเฮาก็งวดนี้ก็ต้องเบิ่งให้จบได้พี่น้องเนาะเพราะงวดของเดิมเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะงวดนี้เขาก็ต้องเบิ่งให้จบ จบคลิปเพื่อป้องกันความผิดพลาดเนาะพี่น้องเฮาเอาเบิ่งในการเรื่อยๆครับพี่น้อง อาจารย์ท่านก็มาหอดติดสารแล้วพี่น้องเนาะ ลูกศิษย์กำลังเข้าไปหาเต็มอยู่คนครับพี่น้องครับเสียเลยเนาะ อาจารย์ก็มาหอดติดสารแล้วเด้อพี่น้องเฮา พี่น้องเฮาก็มาหลายทิศหลายทางเนาะ เพื่อมากราบปู่ขาวขอโชคขอชัยครับพี่น้อง นำปู่ขาวเนาะ ตอนนี้พี่น้องเฮาก็ กำลังไหว้ปู่ขาวเนาะ แล้วก็โชคขอชัยน้ำปู ครับพี่น้อง ผมเองก็ มาตามแนวทางใน เอฟ ซี หรือพี่น้องเฮาคือเก่าเนาะของบ่าวสิงคาน การเฮ็ดคลิปก็เฮ็ดคลิปเพื่อเปลี่ยนแนวทางเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณนำกันเนาะ ทำคลิปเพื่อเปลี่ยนแนวทางครับพี่น้อง ตอนนี้ผมเองเบาซึ่งขั้นก็ให้เบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเฮาเบิ่งบรรยากาศไปก่อน เพื่ออาจารย์จะได้วิธีก็ ก็เลยเบิ่งบรรยากาศก่อนเนาะพี่น้อง เอาเฮาก็เบิ่งในกันเรื่อยๆก็เบาซึ่งขั้นพี่น้องเฮา แต่รู้สึกว่าพี่น้องเฮามาหลายทิศหลายทางเนาะมาจุ คนหลายแห้งมื้อนี้พี่น้อง เข้ามาแล้วก็ใส่กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวสิงคานได้เด้อพี่น้อง วันนี้ก็มาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทาง ให้ เอฟ ซี หรือพี่น้องบ่าวสิงคานคือเก่าเนาะ ก็ต้องมาตามครับพี่น้องถ้าบ่ตามก็บ่ได้เดี๋ยว เอฟ ซี ว่าบ่ทันเนาะก็ต้องว่าอยู่ใกล้ชิด ตามเรื่อยๆเนาะพี่น้องว่าเหตุการณ์ไปฮอดไสเป็นจังไดพี่น้อง ก็ต้องตามไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเฮา พอเลขอาจารย์แมวหรือเลขปู่ขาว งวดหนึ่งเขาทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้อง ถือว่าเขามาหลายงวดแล้วเด้อพี่น้อง แต่ว่างวดหนึ่งเขาจ้าแห้งทั้งบนทั้งล่างเลย เนาะ เอฟ ซี บางท่านเพิ่นก็ส่งดีมีใช่ไป ก็ดีใจนำครับพี่น้องเนาะ ผมเองบ่าวสิงคานขอขอบคุณเนาะที่เขามาเบิ่งหรือเขามาติดตามบ่าวสิงคานเนาะ ครับ การเฮ็ดคลิป เนาะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องมีโชคมีชัย ผมเองบ่าวสิงคานก็ดีใจนำครับพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ผมเองบ่าวสิงคานขอขอบคุณทุกท่านที่เขามาให้กำลังใจบ่าวสิงคานเนาะ ที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวสิงคานเนาะผมเองบ่าวสิงคานขอขอบคุณเด้อคลิปนี้พอก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวจะหน่อยเก็บรายละเอียดให้เบิ่งอีกรอบนึงครับพี่น้องเนาะ สดๆที่ศาลปู่ขาวเด้อพี่น้อง